สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับดิมเกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่วันนี้ก็ มา preview หรือว่ามาเขาเรียกว่ายังไงอะครั้งแรกของ Free Fire เลยหรือเปล่านะครับ ที่จัดทัวร์นาเมนต์นะครับ ทัวร์นาเมนต์สุดพิเศษนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับอย่างมันนะครับแมตช์ battle นะครับนักแข่งตัวท็อปและก็ซูเปอร์สตาร์ตัวจี๊ดหรือว่า creator นะครับหรือว่าคนดังนั่นเองนะฮะ มีรอบเก็บคะแนนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 30 มีนาเริ่มเวลาบ่าย 2 นะครับเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราไปอยู่หน้า ID กันเลยดีกว่านะครับว่า ID ไปเข้าได้หรือเปล่านะครับลองดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเนาะก็ยังไงก็รอดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมนะครับเว็บนี้บอกเลยว่าสุ่มได้จริงนะครับทุกคนเนาะก็มีแจก ID ไปแล้ว500กว่า ID นะครับทุกคนเนาะก็ไม่เชื่อไปดูหน้าเพจได้นะครับเนาะหลักๆก็ประมาณนี้ครับโอเค โอเคครับก็นี่เลยนะครับ ID ปักธงนะครับใครที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้อยากลองเล่น ID ปักธงนะครับก็ลองสุ่มได้ดูนะครับบอกเลยว่าใครดวงดีอาจจะรอบเดียวได้เหมือนพี่บอมนะครับเนาะก็บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับลองคุ้มดูนะครับบอกเลยว่าสุดๆเลยนะครับเนาะก็ลองสุ่มดูครับคลิปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอย่าลืมนะครับเปปี้นุกเกอร์นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยครับ
รับชมได้ทาง Garena Free Fire นะครับทาง YouTube นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับว่ามี อะไรบ้างมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆคนน่าจะแบบคุ้นหน้าคุ้นตานะครับนี่เห็นปะ นะครับนี่เลยนะฮะ นี่ก็มีพี่เจิดแน่นอนนะครับโอ้โหคนดังของเรานะฮะพี่เจิดเกมซิ่งนะฮะโอ้โห นักแข่งก็มีนะครับนี่บุรีรัมย์อีสปอร์ตนะครับโอนาโมนะครับแล้วก็โอ้โหเพอร์เฟกช็อตนะครับแล้วก็นางตวยหรือเปล่านะครับ แล้วก็AG ป่ะนะครับผมเนาะแล้วก็ โฟคอนหรือเปล่าไม่ใช่โนอ่านผิดขอโทษด้วยนะฮะชื่อทีมผมค่อยอ่านเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ พี่เดดบูนะครับโอ้โหนะฮะกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับเราเก็บคะแนนนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ29 30นะครับเวลาบ่าย2นะครับอย่าพลาดนะฮะคนดังเยอะมากนะครับนะฮะ บอกเลยว่ามีอาจจะมีของแจกด้วยนะ มันเป็นกิจกรรมของอะไรอ่ะคนดูก็ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูโปรไฟล์ก็รู้แล้วอะครับว่าเป็นของกิจกรรมอะไรนะฮะ ไม่ต้องคิดมากนะฮะก็ดูก็รู้นะครับ Black God นะครับอาจจะมี Black God แจกก็ได้นะครับ ก็ รอดูครับอาจจะเป็น item code อะไรเงี้ยนะครับก็รอได้เลยนะครับสำหรับชุด Black God นะครับ แล้วก็ถ้าเปิดตัวดูก่อนนะครับ โคตรเท่นะฮะไม่มีไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะฮะต้องจัดนะฮะ ต้องจัดต้องจัดต้องจัดนะครับประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับรับชมได้ทาง YouTube นะครับ Garena Free Fire นะครับ แล้วก็ ช่องทาง Official ของคนดังนะไม่ว่าจะเป็นพี่เจิดหรือว่าเป็นพี่โอนาโมนะครับเนาะเขาก็จะ live stream อยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็สายฟรีอย่าลืมเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนี่ยผมก็เลยลืมเก็บวันนี้เราก็จะได้ทางด้านโทเค็นมาแลกแพ็กเสียงพี่ยัดกันแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับพี่ตรงนี้ชุบผมได้นะเนี่ย ประมาณนี้เก็บเหรียญไปซื้อบ้านเหรอนะฮะ ประมาณนะฮะ ประมาณนั้นนะครับผมเนาะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับมีว่าประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ